นี่แหละครับเกิดจากการ ที่ เป็นตอฮอลแลนด์ ที่มีบาดแผลแบบนี้เราก็ ถ้าไม่ขยันหรือไม่เดินดูต้นไม้หน่อยก็จะได้รับความเสียหาย ก็ผมก็อยากจะสาธิตวิธีการ รักษาแผลต้นไม้นะฮะ ตอนนี้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่รู้ใครจะถือกล้องให้ ก็เลยใช้มือหนึ่งถือ อีกมือหนึ่งก็ ใช้วิธีขูด ก็ต้องขูดออกให้หมดครับตัวที่มันถูกทำลาย ผิวด้านนอก แล้วก็ ลึกๆเข้าไปเราขูดออกให้หมดครับ ขูดออกให้หมด พอขูดออกหมดแล้วก็ เราก็ใช้ปูนทานะครับ ปูนก็ใช้ปูนธรรมดาเราเนี่ยครับใช้ปูนแดง นะครับ ใช้ปูนแดง เดี๋ยวตั้งกล้องกัน นะครับใช้ปูนแดง ใช้ อ่าพอมองเห็น นะครับก็ใช้ปูนแดงทา ยุ่งยากหน่อยเกี่ยวกับวิธีการ ตั้งเอ้ยตั้งกล้องอยู่คนเดียว เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูวิธีการรักษาแผลนะครับ ก็ต้องขูดออกให้หมด ถ้าไม่หมดก็จะลามต่อไป ตอฮอนตัวต้นนี้ก็น่าไม่น่าจะต่ำกว่า สิบปี เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล รักษาผิว โดยเฉพาะการย้าย หรือการเปลี่ยนดิน ทุกครั้งต้องระวัง พวกตอพวกนี้อายุมากแล้วมันจะ หลายคนว่ามันแข็งแกร่งคงไม่ใช่นะครับคงไม่ใช่ มันจะบอบบาง ว่าอายุมากแล้ว มันเหมือนคนนั่นแหละครับ ไม่ได้